บรรยากาศดีๆ แบบนี้นะคะ ก็ต้องมาสูดอากาศบริสุทธิ์ให้เต็มปอดก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มเดินทางกับทริปวันนี้นะคะ ส่วนตอนนี้ค่ะเราก็อยู่กันที่แหลมปะการังอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงาค่ะ
ที่นี่คึกคัก
ที่นี่ก็รักธรรมชาติ
ตรงนี้ไม่เหมือนที่อื่น ใครมาที่นี่ก็คึกคัก
ไหนดูสิคะว่าจะคึกคักแค่ไหน ว้าว เขาบอกว่าคนที่นี่เขาชอบโวยวายกันค่ะ
โอ้บง
หน้าอกได้ไหม
ถ้าจะพูดถึงความสมบูรณ์ของธรรมชาตินะคะ มักจะอยู่ไกลตัวเราค่ะ แต่ว่าถ้าเรามาที่ตะกั่วป่านะคะ แล้วก็ข้ามเรือจากบ้านน้ำเค็มไปเกาะตรงนู้นนะคะ ก็คือเกาะคอเขา เราจะพบว่าธรรมชาติรอเราอยู่ค่ะ นกเงือก สัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่า ที่ในวันนี้นะคะ เราได้เห็นฝูงนกเงือกมากมายขนาดนี้ ก็เพราะว่าคนที่เกาะคอเขาเขาไม่ทำลายธรรมชาติค่ะ มีอะไรก็ใช้อย่างนั้นเป็นสิ่งที่คนบ้านทุ่งตึกบนเกาะคอเขานำมาใช้อยู่ตลอดค่ะ แค่สังเกตจากอาหารการกินและสินค้าโอท็อปต่างๆนะคะล้วนแล้วแต่เป็นของที่หาได้จากพื้นถิ่นทั้งนั้นเลยค่ะ
ครับอันนี้ก็เป็นลักษณะของปากแม่น้ำตะกั่วป่านะครับ ข้างล่างก็เป็นป่าชายเลนทั้งหมด
ที่เราอยู่กันตรงนี้นะคะก็คือคุ้งควนถ้ำที่บ้านท่าจูดค่ะและที่เห็นตรงนั้นนะคะก็คือคุ้งน้ำนะคะแล้วก็แนวป่าเชิงเขาที่สมบูรณ์แบบนี้ที่เป็นแบบนี้นะคะก็เพราะว่าชาวบ้านที่นี่นะคะเขาตั้งใจที่จะอนุรักษ์เอาไว้ละค่ะสุดยอดมากๆเลยค่ะ วิถีชีวิตติดทะเลของคนบ้านท่าจูดทำมาหาเลี้ยงชีพด้วยการทำประมงพื้นบ้านไม่ทำลายธรรมชาติจนในวันนี้เราจึงได้เห็นป่ากงกลางที่สมบูรณ์และน่าเที่ยวจริงๆค่ะ จากจุดศูนย์กลางในอดีตของตะกั่วป่าหลายคนบอกว่าเป็นเพียงทางผ่านนะคะแต่สำหรับชาวชุมชนศรีเมืองก็ยังไม่หยุดพัฒนาตัวเองค่ะ
ก็นมเนี่ยนะเราก็ทำให้เพิ่มมูลค่าแล้วก็ให้น่าซื้อ
เออ ทำให้ชวน ใช่
ให้แบบนักท่องเที่ยวมาเห็นแล้วก็อยากซื้อไปฝากเขาอะไรแบบนี้เนาะ
มาสี่เมืองถ้าคือเขาจะได้ชิ้นนี้ไปก็ รับรองฝากคนแล้วไม่อายเขาแล้ว
อืม
พิพิธภัณฑ์นั้นเขาชอบมีเรื่องราวมี story
ใช
อื่ม
จากชุมชนศรีเมืองมุ่งหน้าเข้าสู่ชุมชนตลาดใหญ่นะคะถ้าใครไม่ได้มาเช็คอินที่นี่ถือว่ามาไม่ถึงตะกั่วป่านะคะ วิถีพื้นถิ่นในอดีตที่คุ้นเคยจะเป็นยังไง ในทุกๆวันนี้ก็ยังคล้ายกับว่าการนำเรื่องเก่ามาเล่าใหม่อยู่ในทุกๆวันค่ะ หลายคนรู้จักเต้าซ้อ แต่ถ้าบอกว่าที่นี่มีขนมที่อร่อยไม่แพ้กัน และที่สำคัญชื่อนั้นน่าจะเอามานอนหนุนจริง ๆ ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็ยืนกันอยู่ที่ถนนคนเดินตะกั่วป่าค่ะ ซึ่งเป็นตลาดนัดนะคะ ที่จัดขึ้นทุกวันอาทิตย์นะคะ ก็จะมีร้านค้านะคะ เรียงรายเต็มเลยนะคะ ตามแนวถนนสีตะกั่วป่านะคะ แล้วบรรยากาศก็จะเห็นถึงความเก่าของเมืองนะคะ ผสมผสานกับสินค้าที่หลากหลายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าสมัยใหม่นะคะ หรือว่าสินค้าพื้นถิ่น รวมทั้งยังมีสินค้าโอท็อปอยู่ด้วยนะคะ ซึ่งเป็นสินค้าที่มาจากอำเภอตะกั่วป่าค่ะ ชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัตวิถีอำเภอตะกั่วป่า จังหวัดพังงา เกิดขึ้นจากความกลมกลืนนะคะ ของความเก่าแก่ผสมผสานเข้ากับความทันสมัยทำให้ทุกคนสามารถเดินบนถนนเส้นเดียวกันได้ค่ะ